ได้เมนูหยังละมื้อนี่
ก้อยหอยค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ้งค่ะนี่
โอ้ไปใส่มดแดงมาบ่
หอยเพ็กเอาไปใส่มดแดงไปเคาะห้างมาหันมดแดงเจาะ
มีฮอดแม่เป้ง
มีหอดแม่เป่งมีหอดไข่นิดนึง
อ่ะจัดจัดเร็ว
มาค่ะ เดี๋ยวสิก้อยสู่เบิ้งค่ะ
สู้กิน
สู่พี่น้องเบิ้ง
เออแล้วแต่อ่ะจัดพอแล้วจวด
ข้าวคั่ว ใส่ตามที่เจ้าของมักล่ะค่ะพี่น้อง ตามด้วยนี่ขาดบ่ได้เด้นี่ แนวแซ่บนี่
นัว
ผงนัว หยอดน้ำปลาร้านิดหน่อย
พอพอจวดแล้วเฮ้ยหอมหอม
บีบบักนาวใส่อย่าใส่หลายเด้อค่ะ เพราะว่าใส่ มดแดงแล้ว แต่ว่าถ้าบ่ใส่มดแดงก็ใส่บีบใส่โลด
นี่
ย้านเค็ม
ใส่อีกเฟียงนึงนี่เสียดาย
ทั้งเห็ดทั้งมดกัดบาดนี่ เอาเบิ้งสู่กันเบิ่งเฮา
โอ้ยังไปขูใส่ <laughs> เบิ่ง
จังนัวเนาะ
เอาเฮ็ดกินเองดอกเอาจัดเลย
พี่น้องเบิ่งโลดค่ะมีหอดไข่พุ่นเด้นี่ หั่งเดียว
โอ้ใส่ผักลงไปจวดเลยนี่เทเลย เอ้ย
มา
เฮ็ดกินง่ายๆอีสานบ้านเฮา
พักกันนี่ล่ะค่ะ ต้นหอมสะระแหน่หอมเปรย์พริกซอย บึ้มลงไปโลด
เอ้ยได้การแล้วซิม คำใหญ่ๆ เอ้ย คำใหญ่ๆ จวด บ่ทันหูรสจัดอีกจะคำกันนะ
อืม
สดเอาครับใหญ่ๆเอ้ยพุ่นแหล้ว
คือพอดีเป๊ะแท้
เผ็ดบ่
พอดี
อืม ไป
แซ่บแล้ว
ส่วนพี่ส่วนน้องไปกิน
มาค่ะพี่น้อง กินก้อยหอยใส่มดแดงแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ